สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ พบกับผมไตรลักษณ์ นานาสาระไอทีมีประโยชน์ แก้ปัญหาจากประสบการณ์ตรง ซ่อมคอมพิวเตอร์ซ่อมที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับ แต่ถ้าซ่อมแล้วไม่ตอบโจทย์ ปรึกษาร้านเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ ยินดีให้คำปรึกษาครับ หลังจากที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ย ณ ปัจจุบันนี้ยังมีความจำเป็นสำหรับในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออนไลน์ ขายของออนไลน์ แล้วก็ยังมีความจำเป็นเกือบทุกๆอาชีพนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีมือถือนะครับ เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมีคำแนะนำนะครับ ถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันนะครับว่า มันมีจากเหตุการณ์จากประสบการณ์ที่ผมเจอตรงๆเลยเนี่ย เอ่อ เรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับของคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่หน้าจอคอมเลยนะครับว่า มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงหน้าจอคอมเนี่ย ผมเจอปัญหาของ การ save งาน นะครับ เห็นเมาส์นะครับที่หน้าจอคอมเนี่ยเป็นพื้นที่ว่าง หลายๆคนมักจะคิดว่าการบันทึกงานหรือ save งานไว้ที่หน้าจอเนี่ย ผมเข้าใจนะครับ โดยประสบการณ์แล้วเนี่ยมันมีความสะดวก แม้แต่ส่วนตัวผมเองก็ตาม ยัง save งานไว้ที่หน้า Desktop นะครับ โดยที่ไม่มีการสำรองงานไว้ในไดรฟ์ อื่นๆเลยนะครับ ผมเอาเครื่องนี้ยกมาเป็นเคส ตัวอย่างนะครับ เอาเครื่องนี้ยกมาเป็นเคสตัวอย่างให้ชมนะฮะ อย่างกรณีนี้เนี่ย อย่างเครื่องนี้นะครับ มีไดรฟ์ C นะครับ ไดรฟ์ C จะเป็น เอส เอส ดี นะครับ เรามาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นดีกว่านะครับ ก็คือว่า เจ้าของเครื่องเนี่ยได้ save งานไว้หน้า Desktop บังเอิญว่าไดรฟ์ C เนี่ยเป็น เอส เอส ดี ดันเสียนะครับ ข้อมูลที่ซึ่งมีฮาร์ดดิสก์อยู่ทั้งหมดอีกสองไดรฟ์สามไดรฟ์เนี่ยไม่ได้ save งานใดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา เอส เอส ดี ออกก่อนนะครับ อ่ะ ไม่ save งานเข้าไปสู่ไดรฟ์ต่างๆเลย ปรากฏว่า เอส เอส ดี เสียเนี่ยข้อมูลหายหมดเลยนะครับ ผมก็เลยจะมาขอเป็นคำแนะนำดีกว่านะครับว่าวิธีการ save งานเนี่ยเรามีพื้นที่ไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ไว้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ของฮาร์ดดิสก์นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เราควรจะต้องเอางานเนี่ยมาเก็บไว้ในนี้นะครับ อย่างน้อยก็ลดความเสี่ยงนะครับ มันอาจจะไม่ เก็บงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวนะครับ อาจจะลดความเสี่ยงที่เราจะเสียข้อมูลนั่นเองนะครับ เราก็แทนที่เราจะเซฟไว้หน้า Desktop เนี่ย เกิดติดไวรัส เกิดเหตุการณ์ เอส เอส ดี เสียนะครับ ข้อมูลของเราเนี่ย มันยังมีการ สามารถกู้ในฮาร์ดดิสก์ที่เป็น ไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ได้นะครับ ในกรณีคอมพิวเตอร์ที่เป็น พี ซี นะครับ คอมพิวเตอร์ที่เป็น พี ซี เนี่ย มันจะมีพื้นที่ในการที่ใส่ เอส เอส ดี เข้าไป แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์สำรองไว้เก็บข้อมูลนะครับ ดีกว่า ดีกว่านะครับ ที่เราจะไปเสี่ยงที่ข้อมูลหาย ผมเคยคุยกับ user คนใช้หลายๆคนนะครับ เขามักจะบอกว่ามันสะดวกดีครับ การที่เราจะเอาข้อมูลไว้ที่ Desktop หรือไว้ใน Document ใน ไดรฟ์ C เนี่ย เพราะว่า Desktop นี่คือเป็นพื้นที่ของ ไดรฟ์ C นะครับ การเอาข้อมูลไว้ในจุดนี้เนี่ย มันสะดวกจริงนะครับ ง่ายจริง แต่ว่าเวลาเราจะ เอ่อ เกิดปัญหานะครับ ระบบ Windows เสีย Windows ล่ม ติดไวรัสนะครับ บูตเข้าไม่ได้เลยเนี่ย เราทำให้เราเนี่ยเอาข้อมูลในส่วนของที่เป็น ไดรฟ์ C หรือ Desktop เนี่ย ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาไม่ได้นะ เราสามารถที่จะเก็บกู้ข้อมูลได้ทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นช่างคอมนะครับ แต่โดย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ ทำอะไรที่มันง่ายแล้วก็ save ดีกว่านะครับ ก็คือเก็บข้อมูลไว้ในไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์ดีกว่านะครับ โอเคนะครับ สำหรับคนที่นะฮะ ยังไม่รู้ว่าจะเก็บข้อมูลยังไง แต่หลายๆคนที่ เข้าใจในระบบการเก็บข้อมูลแล้วก็โอเค แต่หลายๆคนเนี่ยผมยังคิดว่า มือใหม่หรือคนคนที่เริ่มต้นที่จะใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยยัง ไม่เข้าใจถึงปัญหานี้นะครับ ว่า Desktop เนี่ยเป็นพื้นที่ของอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย Desktop ของคอมพิวเตอร์เราอ่ะหน้าจอเนี่ยคือเป็นพื้นที่ของ Drive C นะครับนะฮะ Drive C เนี่ยเราเข้าไปในส่วนของ This พี ซี หรือว่า My Computer เนี่ยครับ มันจะมี Drive ให้เราเก็บข้อมูลนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนมักจะไม่ค่อยเข้าใจเลยนะครับ เท่าที่ผมได้สัมผัส User หลายๆคนสำหรับมือใหม่เนี่ยไม่เข้าใจว่าจะเก็บข้อมูลยังไงให้มันปลอดภัยและ save ยังไงสร้างโฟลเดอร์ยังไงนะครับ อันนี้คือส่วนที่สำคัญมาก นะครับ เข้าไปในไดรฟ์มันมีอะไรบ้าง แล้วก็เอาไปเก็บยังไงนะครับ บางคนไม่เป็นฮะ อันนี้ผมมาเป็นการแนะนำก่อนนะครับ ว่าวิธีการเก็บข้อมูลควรจะต้องเก็บไว้ในไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ที่มีในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อย่าเก็บไว้หน้า Desktop เพื่อลดความเสี่ยงที่จะสูญเสียข้อมูลนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นความสะดวกนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะสำรองไว้ในไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์ไว้จะดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องสูญเสียข้อมูลนะฮะ โอเคครับผม นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับ จากช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปที่แนะนำแบบนี้มาให้ user ใหม่ๆนะครับ คนที่เริ่มต้นที่จะใช้คอมพิวเตอร์ใหม่ๆนะครับจะได้มาเรียนรู้วิธีการใช้งานอย่างถูกต้องลดความเสี่ยงที่จะสูญเสียข้อมูลนะครับ ก็จะถือว่าเป็นคำแนะนำอาจจะ ได้ประโยชน์ มากน้อยเพียงใดอันนั้นก็อยู่ที่ว่า ท่านผู้ชมนะครับ คนดูนะครับได้เอาไปลอง ปฏิบัติแล้วลองใช้งานดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับนะ ทั้งหมดนี้นะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นช่องที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับการสอนให้ความรู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานนะครับซะมากกว่านะครับกับช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe นะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับหรือกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะไม่พลาด เนื้อหาใหม่ๆนะครับ แล้วก็ คลิปใหม่ๆนะครับที่เราจะทำในครั้งต่อๆไปนะครับ เนี่ยทั้งหมดนี้ก็ ลากันไปก่อนนะเพียงเท่านี้ก่อนพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ